เอาละครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นะครับวันนี้ก็มาลงแรงดิวิชั่น1อ่ะโอ้โหเจอกับอันดับ 6,533 นะครับใกล้เคียงกับเราเลยนะครับของเราก็มาในรูปแบบแผน 4-2-3-1 หรือ 4-1-4-1 นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็เปิดแพ็ค ที่มันแจกฟรีได้อเลนโดกานาโชนั่นเองนะครับ ปีกด้านซ้ายนะครับก็วันนี้ฟิตหมดโอเคกานาโชเนี่ยมีความเร็วมากนะทุกคนแบบเร็วจี๊ดจ๊าดเลยนะ อายุ 19 ปีเพียงเท่านั้นครับ Prolific Winger นะครับ เนี่ย94 ถึง 96 เลยนะครับ speed กับ speed ต้นนะถือว่าจี๊ดจ๊าดพอสมควร เอ็มบัปเป้ร่างนี้ก็ยังจี๊ดไม่เท่าเลยนะ เป็น 92 96 ต่างกันนิดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูทีมคู่แข่งนะครับของคู่แข่งโอ้โห 4-2-1-3 โคตรตึงหน้าฮาแลนด์ซ้ายเนม่าขวาโดนาโดนี่จานลูกุลิต epic กองกลางมีโมดิชยืนคู่กับโรดี้นะครับแบ็กซ้ายลูกชอขวาเทนอาโน เซนเตอร์แบ็กเป็นบัตโตนี่ยืนคู่คานาวาโลแล้วมี ดอนนารุม่าผู้รักษาประตูนะครับ โอ้เน้นไปที่ showtime นะครับ showtime เยอะมากแล้วก็มีเควินเดบอย มาโกฟานบาเทนฟิลิโปอินซากิกาก้าลุยฟิโก้ลิวาโดกีดมันเอ็มบัปเป้ คาฟูคิมิด แฟรงค์ไลกาด แล้วก็อีวานพีเรซิตนั่นเอง อู้จัดเต็มจัดอะทีมของเขานะ มาแบบว่า ตึงๆเลยนะ ของเรามาในสไตล์ Quick Counter นะครับของโค้ชเจเกนคอปนั่นเองนะครับของเขามาในโค้ชโทมัสทูเคิลนะครับสไตล์ out wide ครับ มา ลุยกันนะครับของเขาได้เคลียร์ก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับดักลูกเคลียร์เหมือนเดิม เอ็มบัปเป้วิ่งลงมาดักนะครับแล้วเขา เขาจะแทงมายิงด้วยนะครับ บาโตนี่ เหมือนเดิมนะครับต่อบอลของเรานะครับคาเซมิโร่ ซาก้าให้เราไปครับลีเจมมองหาคนจ่ายนะครับคาเซมิโร่ คาเซไม่มีนะครับมาที่ซาก้าโมดิตออกข้างนอกหน่อยเป็นไงแล้วลีเจมลอง stunning cross มาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับโดนโขกทิ้งไว้ได้ครับคาเซย้ำใหม่นะครับมา ลีเจมฝากที่ซาก้าตัดเข้าในช้าไปหน่อยนะฮะ ภาคนี้ผมว่ากองหลังควรจะใช้ตัวที่มีความเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าตัวที่ อืดเนี่ยวิ่งช้าเนี่ยเสียเปรียบกองหน้ามากๆเลยนะภาคนี้นะครับ
Una tibieza imperdonable. Cuando estás cansado de contragolpe, tenés que resolver con decisión.
คาเซ เอ็มบัปเป้ ครับ ไม่มีช่องนะครับ
Hizo
มาที่ลีเจมรอเพื่อนเติมไม่ได้นะครับก็ลองจ่ายมาที่บุคโยซาก้าเอาบอลลงได้แล้วพีคมาลูกนี้ลองซัดเองแต่ยังติดขาบาโตนี่นะครับจะเป็นเกมสวนนะ
todo lo contrario.
ของเราเนี่ยกว่าจะบุกเขาได้นะใช้จังหวะแบบเปลืองมากแบบต่อบอลไปต่อบอลมานะแต่พอเวลาเขาจะ
Era un contragolpe soñado.
บุกเราเนี่ยเขาสวน
Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble,
กลับ แป๊บเดียวเองนะครับ <laughs> ไป นะครับกานาโชเสียบอลเอาละมีความเร็วเร็วกว่ากานาโชบอกมีความเร็วนะครับ
casi con displicencia.
ชัวเมนี่ ออกมาที่อเลนโดกานาโชไขว้มาที่เอ็มบัปเป้ให้แล้วไปครับ ยกมาลูกนี้โอ้โหบาโตนี่นะ ใช้หลังบางเอ็มบัปเป้มิดเลยนะเมื่อสักครู่ แล้ว ยังไง เกมภาคนี้ผมว่ามัน เล่นแบบมันลื่นกว่าเดิมนะ ก็ถือว่าต่อบอลง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะทุกคนนะ แล้วเอาเขาฝากมาที่เขาฝากผิดตัวนะ ชัวเมนี่ คาเซ เราก็จ่ายสั้นไปแล้วโอ้โหหลุดไหมเนี่ยโดนาโดนี่จะไปไหนจะไปไหนผมประกบอยู่กับโอ้ยคอนมาลูกนี้ก็ไม่ได้โขกนะครับ โดดโขกวืดไป ซาก้า โอ้ จ่ายไปก็ไม่ผ่านนะ แล้วจะไปไหนโดนาโดนี่จะไปไหนจะไปไหนแล้วอาโนคอสมาลูกนี้อาฮาแลนด์ได้มงโหเอ็ดคอสซิ่งนะ ไอเทนนาโนล่างนี้นะ เฮ้ย ได้โขกเฉยเมื่อสักครู่แต่ดีที่ไม่ตรงกรอบนะ ดอนรูมาครับก็ยกมาที่นูโนเมนเดส ฝากที่กานาโชแทงมาที่คาเซ ฝากที่บุคโยซาก้านะครับบุคโยซาก้าแทงลูกนี้โอ้โหแทงเบาไปนะ แล้วยังไง โชเมนี่ดักตรงกลางไว้เขาจะจ่ายตรงไหน โชเมนี่ครับประคองอยู่นะครับประคองอยู่ตรงกลาง คอสมาลูกนี้นูโนเมนเดสดักไว้ได้นะครับกานาโช 1-2 ให้แล้วไป ไปแล้วครับอะไรกันโดกานาโชมาแล้วครับโอ้โห วิ่งหนีบอลแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วยังไง ตึงนะทุกคนเนี่ยผมเจอแรงสูงเนี่ยผมก็เล่นแบบ มันยังไม่ค่อยคลายความกดดันนะทุกคน เล่นแบบ ดูเชิงกันไปเรื่อยๆนะ โอ้จ่ายติดอะไรวะเนี่ย โอ้ เราจะไปไหนเนม่าไปไหนเนม่าโอ้ไม่ผ่านลิเจมนะครับ ชื่อทีมคู่แข่งก็1112นะไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ ก็ยังสูสีนะครับครึ่งแรกยังไม่มีโอกาสได้ จบสกอร์นะครับ ภาคนี้รู้สึกว่าจะเหนื่อยช้าลงนิดนึงนะครับ มี ก็สามารถเล่นได้บางตัวก็เล่นได้จนจบเกม90นาทีเลยนะ มาส่งมาให้หมดเลียวฮาตาเตะ คิงลี่คมอง เลออนกอเลสกาแล้วก็อาเดเยมี่นะต้องลงมานะครับมี super sub นะถ้าฟิต ไปลุยกันต่อนะครับ ก็อยู่ที่อาเดเยมี่นะฮะ ได้เคลียร์ก่อนฮาตาเตะฝากที่กานาโชลองแทงมาลูกนี้โอ้โห รู้สึกว่าสูตรที่เด็ดลูกเขี่ยจะใช้ยากขึ้นนะทุกคนนะ ยังไงเขาหยอดมาลูกนี้ไม่ผ่านลีเจมนะครับคิงลี่โคมองนะครับ ต่อบอลไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบมาที่คาเซมิโร่ ฝากมาที่กานาโช เห็นช่องลองแทงมาที่ฮาตาเตะเอาบอลลงแล้วโอ้โหหยุดบอลได้ดีนะแต่ว่ายังกระชากไม่ผ่าน แล้วยังไงโอ้โหได้แทงมาลูกนี้สวยๆของเนม่านะครับเนม่าไปไหนเนม่ายึกยักเน ม่ายังได้แล้วยังไงลูกชอก็ยังไม่ผ่านเอาหลุด แบ็คขวาเขาหลุดตำแหน่งนะครับจะสวนได้หรือเปล่า กอเลสกา แต่เขามายืนช่วยกันดีนะ แรงสูงอ่ะเขาเล่นกันดีจัดเลย มาที่กานาโช ไม่มีช่องเลยนะครับให้แล้วไปฝากแล้วไปนะครับแต่ยังโดนประกบนะครับไม่มีช่องเท่าไหร่คาเซมิโร่ฝากตรงกลางที่อาเดเยมี่แล้วฝากที่ฮาตาเตะฝากที่อาเดเยมี่พลิกแล้วลองซัดเองโอ้โหโดนารุม่ายังเซฟได้ เฮ้ย
Esta no es una tajada cualquiera.
คือเข้าเหลี่ยมแล้วนะเข้าสามเหลี่ยมแล้วนะเมื่อสักครู่เนี่ยยิงแบบโอ้โหโดนารุม่านะ ยังปัดได้ เดี๋ยวเชื่อนะ นูโน่เมนเดสนะครับอยู่ที่ลูกบอลนะครับแล้วคอสเข้าไปเลย มาลูก นี้ได้มงของเลออนกอเลสกาแต่ว่าบอลออกไปนะครับ ก็ยังแบบตึงอยู่นะ ยังไงครับดอนนารุม่าเขาเคาะบอลอะไรของเขาเนี่ย เราก็ไม่รีบนะเพราะว่าเดี๋ยวตำแหน่งหลุดเรากดแบบ pressing เอา บาโตนี่ขึ้นมาข้างบนเลยนะลูกชอไปไหน แล้วเอ้ยเขาพลาดหรือเปล่าโอ้ยนิดเดียวนะ ฮาตาเตะคุมพื้นที่แดนกลางนะครับ เลียวฮาตาเตะมานะครับ เอ้ยสวยงามดักไว้ได้
Mucha marca en la mitad de
ฝากที่คาเซมิโร่
falta ingenio, falta creatividad,
โอ้โหไอตัวนั้นมันเร็วอ่ะไอตัวคู่แข่งอ่ะ
porque así
วิ่งมาอย่างเร็วเลย
va a ser difícil que rompan el empate.
แล้วยังไงยังไม่ผ่านลีเจมนะยังโอ้ยจ่ายบอล เนม่าจูเนียร์ โอ้ยแทงมาที่ลูก้ามาดริดแล้วคอสมาลูกนี้ของกุลลิต tap in ง่ายๆเลยนะ โอ้ง่ายเกิน <laughs> ลีเจมนี้มันไม่มีความเร็วนะเดี๋ยวต้องหาแบ็คที่มีความเร็วมาแทนนะ
Increíble. Qué momento para hacer el gol.
มา
Me parece que esta historia está sentenciada.
สู้กันไปนะครับอาเดมี่ มาที่กานาโช ลองแทงอีกรอบก็ไม่ ผ่านนะทุกคนนะ
Dónde tenía que ir el pase de su compañero.
ที่เด็ดลูกเขี่ยนี้เล่นยาก
La combinación fue
ขึ้นจริงนะ
excelente,
คาเซ่
pero me resulta llamativa la pasividad de la defensa dentro del área.
โอ้ติดโรดี้นะ แล้ว เนม่านะครับมาที่เนม่ายังไง ฮาตาเตะ เลียวฮาตาเตะ มาที่นูโน่เมน
Se hizo esperar, pero se pusieron en ventaja.
เดส กานาโชวิ่งนะครับเห็นช่องลูกนี้กานาโชลองยก
Cuidarán el resultado sabiendo que
มาลูกนี้แต่ยังติดแล้วได้ซ้ำของฮาตาเตะของกอเลสกาเลยแบบโอ้โหไม่ได้ฟาวล์เลยนะโดนกระแทก
no queda tanto por jugar. Pachuca apretando en ataque, pero no sé si le va a alcanzar para llegar al empate.
ปั๊มเอา หลุด เอาแล้วเขาจ่ายไม่ดีนะ แทงมาที่ลีเจมแทงต่อมาที่โคมองนะครับโคมองแทงต่อที่กอเลสกาแล้วลองคอสมาลูกนี้ของฮาตาเตะมาอีกครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ การทำบอลของเราก็ใช้ได้อยู่นะ โหดใช้ได้ <laughs> นี่
Antes de analizar la jugada, hay que destacar la mentalidad que tiene este equipo.
โอ้โห ตัวบ้านๆนะ ของเราก็
El afán con el que salieron a buscar la paridad
มันไม่มีตัวโหดๆแล้วเล่นที่เล่นเข้ามือ
después del golpe recibido.
นะ
Vamos a ver si mantienen esta intensidad, ¿eh?
แต่ของเขานี่โอ้โห ทีมสวยจริง ค่าพลังแบบโคตรเยอะ แต่ผมยังไม่ได้กลับไปเล่นเอาไวแล้วทุกคนนะ
Qué bien pone la cabeza para desviar la trayectoria.
ภาคนี้ผม ว่าเอาไวน่าสนใจอยู่ น่าเล่นอยู่ นี่ฮาตาเตะ ไปลุยกันต่อนะครับ ไม่ชนะไม่เป็นไรครับ แต่อย่าแพ้นะครับ <laughs> แล้วยังไงครับลูกนี้เอ็มบัปเป้เขาแทงมาเหมือนเดิมครับ เอาฮาตาเตะมาดักไว้ได้นะครับ บัตโตนี่ฝาที่ลิเจม มาที่คิงลี่คอมอง คอมองแทงมาที่กอเลสกานะครับ ไม่มีตัวนะครับ ฝากที่คาเซ โอ้ยคาเซจ่ายง่ายไปว่ะ พลาดง่ายไปนะ เรามีข้อผิดพลาดให้เห็นง่ายง่ายไปหน่อยนะ แล้วเขาออกมาที่เอ็มบัปเป้เจอลาเฟลเลอาลาเฟลเลอาลาเฟลเลอาโอ้โห ยังดี มีความเร็ว
Puede que tengan una ocasión más.
อุ้ยเสียดายอ่ะ พลาดง่ายเกินไปว่ะเรา เอ็มเดยมี่ฝากที่ฮาตาเตะฮาตาเตะได้ไหม แล้วคอร์สมาลูกนี้สวยๆที่เลอาแต่ว่าเควินเดบอยมีความเร็วอ่ะ มันวิ่งเร็วจังวะ เลอากระชากหนีไม่ โอ้โห ไม่ผ่านนะ โอ้ แล้วจบครึ่งเวลาหลังไปเลยนะครับ กรรมการเป่าปี๊ด จบไปที่สกอร์1-1นั่นเองนะครับ อย่างเซ็งเลยนะ เสมอไปนะทุกคน ก็ยังดี ก็ยังดี เจอทีมค่าพลังทีมโหดขนาดนั้นยันเสมอได้ก็ดีแค่ไหนแล้วนะ ต่อไปก็เดี๋ยวไปดูการยืนตำแหน่งของคู่แข่งนะครับว่าเป็นเหมือนในแผนที่เขาได้เซตไว้ตอนแข่งกับเราหรือเปล่านะครับ Match History นะครับ ไปเข้าไปดูเลย Division 1 เก่านะครับ โอ้โห แล้วแบบตึงแน่นอน ตึงสุดๆคนนี้ ไปดู 4-2-1-3 เหมือนที่เขาเซตไว้ตั้งแต่แรกนะครับ นี่แค่หน้าเป้าเป็นเอ็มบัปเป้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ สวยๆเลย โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ